สนใจไหม อยากไปไหม มันไม่มี2ร้านแนะนำวันนี้ก่อนอื่นเข้าไปใน Google ใช่ไหม Google แล้วก็พิมพ์คำว่าง่ายๆเลยไทยก็ได้ มังงะมือสองเคยค้นละ แวบ ขึ้นมาเพียบเลย
มี
อันเนี้ยเรามีไปแล้วหลายร้านก็คือร้าน Bookie Bookstore อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงสะพานควาย อันนี้เราเคยไปแล้วใช่ไหม เคยไปแล้วแล้วเราไปซื้อมา แล้วก็อีกร้านหนึ่งคือร้าน Best Book ก็อยู่สะพานควายเหมือนกันอยู่ตรงข้ามกันเลย
อืม
ใช่ไหม ทีนี้ช่วงนี้เป็นโควิด ระบาดไปได้ไหม
ไม่
จริงๆก็ไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าร้านเขาก็ไม่ได้คนเยอะอะไร แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยอยากไปไหน เราก็ โอ้โห ง่วงมากเลย เสียงเข้าเลยอะ เราก็อยู่บ้านมันไม่มี2ร้านที่น่าสนใจ ร้านแรกคือร้าน Cartoon Center อยู่ตรงนี้ เห็นไหม
อืม
มันมีใน Google เนี่ยมันมี2ที่ ร้านเนี่ย ถ้าคลิกเข้าไปดูอ่ะ ถ้าคลิกเข้าไปดูอ่ะ ก็จะมีร้าน มีรูปอย่างนี้ ให้เราดู ซึ่งร้านเนี่ย ตอนแรกหมอมีอยากจะพาไปอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันหมอมีคิดว่ามันเป็นร้านเดียวกันนะ เพราะมันชื่อเดียวกันเพียงแต่ชื่อเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าร้านเนี่ย มิเคยโทรไปแล้ว เพราะตอนนั้นเราอยากจะไปใช่ไหมเพราะมันใกล้บ้าน โทรไปถามเขาบอกว่าไปเลือกที่ร้านได้ไหมคะ ก็บอกว่า อ๋อมันไม่ได้โทรไปสิ อ๋อหรือโทรไปจำไม่ได้ละ <laughs> หรือไลน์ไปจำไม่ได้ละ แล้วเขาบอกว่า เขาไม่ขายหน้าร้านค่ะ ให้เลือกจาก Facebook ไปเลย แล้วก็ โทรไปสั่งเขา หรือไม่งั้นก็คืออยากได้เรื่องไหน ให้ โทรไปบอกแล้วเดี๋ยวเขาจะหาให้ หรือถ้ามีเขาก็จะส่งมาให้ เพราะฉะนั้นก็คือเอลห้ามไปที่ร้าน ร้านนี้คือขายออนไลน์อย่างเดียว ส่วนอีกร้านหนึ่งคือ ไม่ไกลเหมือนกันคือร้าน Mr. Cartoon Mr. Cartoon เนี่ย ลองคลิกไปนะ ที่ว่าน่าสนใจเพราะอะไร ลองดูสิ เป็นยังไงบ้าง ฟังคิดว่าเป็นยังไง
เยอะ
เยอะ เยอะมาก เยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าจริงๆนี่เขาถ่ายมุมเดียวกันหรือเปล่านะ แต่ว่า ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชุด เป็นชุดเนี่ยดูไหมเห็นไหม
อืม
เล่มหนึ่งจนถึงเล่ม โหไม่รู้ว่าเรื่องล่าปีศาจ ไม่เคยดู อันนี้แต่ว่ามันเหมือนเก่าป่ะ หรือมันก็
เฟรรี่เทลอ่ะ เฟรรี่เทลรู้จักแต่ว่าหนูไม่เคยดูแล้วนะ
เก่าไหม
คล้ายๆมันเก่าแบบน่าจะแบบพอๆกับวันพีซอะ แต่ว่า มันตอนก็เยอะอะแต่ว่าไม่เยอะเท่าวันพีซเลยเออ
ไม่เยอะเท่าวันพีซ
แต่เป็นร้อยตอนอยู่นะ
เป็นร้อยตอน
มันไม่มีใครแบบอยากดูว่าแบบตอนนี้มันนารูโตะอะ
อันนี้เรื่องอะไรอะ วากาบอล วากาบอลนี่มันเหมือนแบบซีรีส์เกาหลีเลยอะ
กุน อุดปะไป
ส่วนอันนี้ อะไรอะจอมพลบลู อะไรดูเหมือนจะนี่ไง
ป้า
ทุกที่ทุกร้านต้องมีคือเรื่อง
วันพีซ
One Piece One Piece ดูสิเขามีเยอะนะเหมือนมีว่าเขามีเยอะร้านได้น่าสนใจนี่นารูโตะดูสิ
ยังมีกันเนาะ
น่าสนใจ มันไม่ได้ติดต่อเข้าไปว่าตกลงเขาไปเลือกที่ร้านได้หรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ดูอ่ะ
น่าจะให้
อาจจะให้หรืออาจจะไม่ให้ แต่ว่า เนี่ยดูสิ เขามีเว็บไซต์ นี่ไง ดูสินค้าทั้งหมดเว็บบอร์ดไซต์ เขาร้านขายและรับซื้อการ์ตูนมือสองออนไลน์แสดงว่า ออนไลน์แสดงว่าไปที่ร้านได้ไหม <laughs> ไม่ได้แต่ว่า ก็ดูโอเคนะก็มีไลน์ไว้เราค่อยติดต่อไปว่าเราอยากได้เรื่องอะไรนี่เรื่องอะไรที่มีจำไม่ได้ หนูน้อยอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ดูสิมันมีว่ามันก็เยอะอยู่นะแล้วก็แยกด้วย แยกเป็นสำนักพิมพ์ด้วยวิบูลย์กิจสยามอินเตอร์เนชั่นบงกฎแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เราลองคลิกดูสักอันสิ อ่ะ
เป็นร้อยนะ
อันนี้ อ่ะเป็นร้อยสิเพราะว่าขายหลายเล่มอ่ะ ใช่ไหม ไหนดูสิ เราเอาเรื่อง
เก่าๆเนาะ
ใหม่ มันเหมือนเก่าแต่ว่า อ่ะลองดูมันมีเรื่องอะไรเรื่องใหม่บ้าง
หายากกันนะ
อะไรอ่ะ เอ๊ะถ้าเกิดเราใช้ search ของเขามันจะได้ไหม สินค้ามาใหม่ลองกดไปดูสิ ก็โชว์แล้วสมมติว่านี่แล้วกันนะ เรื่อง drop คนเดิม มี13เล่ม450บาท13เล่ม450บาท ตกเล่มละเท่าไหร่ เอ๊ะ13เล่มนี่ ตกเล่มละ34บาท
แพงไหม ถูกอะก็ถูกหน่อย
ก็
กลาง
กลางๆก็ไม่ได้ว่าถูกมากแต่ว่ามันต้องดูสภาพด้วยไงถ้าเกิดสภาพดีใหม่กิ๊กมันก็ถือว่าไม่แพงถูกไหม
ๆก็ถูก
แต่ว่าเท่าที่เจอมา มันก็มีบางร้านที่ถูกกว่านี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่สภาพด้วย
แต่มันก็เหลืองๆหน่อยอะ
ถูกต้องไหม ถ้าเหลืองหน่อยเหลืองจัดกรอบเลยก็จะไม่ถูกละ อันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ที่แนะนำที่น่าสนใจไว้ เราอยากจะอ่านเมื่อไหร่แล้วเราค่อยนั่นละกัน
อือฮึ
นะ